น้ำปลาแดกหวาน พี่น้องมือผม เหนียวตุ้ย ตุ้ยเลยนะโอ้
เพิ่นถามหาอัน
โอ้ ส้มบักเฟืองหน่อย โอ้ ปลาแดกต้นสับนะเนี่ย สับฟักดีๆมุนๆพี่น้องมือผม นี่ กินหัวหอมกลับเข้าไป โอ้แซ่บ มันเป็นยาเลยพี่น้องเฟืองอ่ะ เป็นยาระบาย <laughs> มากมันกะทิมาคล้ายๆตะลิงปิงอ่ะ แต่มันสิผสมทั่ว <laughs>